ขั้นตอนการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสามสำหรับมือใหม่นะครับ อันนี้การทำใน สมาร์ทโฟนนะครับเดี๋ยวผมลองทำให้ดูเลยแล้วกันนะครับ เมื่อเช้าผมเข้าแอปเป๋าตังนะครับ ลงทะเบียนด้วยแอปเป๋าตังสำหรับคนที่เคยลงทะเบียนไปแล้ว แต่ว่าเมื่อเช้าเนี่ยแอปเป๋าตังมันน่าจะ มีปัญหานะครับ เพราะว่า รอตั้งนานไม่สามารถเข้าไปทำอะไรได้เลย มันยังหมุนๆอยู่เลยครับ อย่ากระนั้นเลยเดี๋ยว ถ้าในแอปเป๋าตังทำไม่ได้ เราไปดูในส่วนของ การเข้าเขาเรียกอะไรครับ เว็บไซต์ดีกว่านะครับ น่าจะง่ายกว่า โอเค งั้นเดี๋ยว เรา <laughs> ยังหมุนอยู่เลยครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไป ดูการทำใน เว็บไซต์ ก็ทำในสมาร์ทโฟนนี่แหละครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองดูกัน เดี๋ยวเข้าใน Google Chrome นะครับ ก็จะรู้ว่าเราต้องพิมพ์อะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวลองดูได้เลยนะครับ สักครู่ครับ เอาละ ผมจะเปลี่ยนหน้าจอมาเป็นส่วนของ Google Chrome เดี๋ยวนี้ โอเค เปลี่ยนดีกว่าครับ ปึ๊บ เข้า Google Chrome ครับ พิมพ์เลยครับ คนละครึ่งครับ เนี่ยขึ้นมาโชว์หลายอันเลยครับ เลือกเลยครับ อันแรกก็ได้ครับ ปึ๊บ ถัดมาเห็นอันแรกขึ้นก็กดเข้าไปเลยครับ ที่คนละครึ่งครับผม ปึ๊บ อ่า นี่ครับ ก็จะมีให้ดูสมมติเราเลือกสำหรับประชาชนได้เลยครับ ลงทะเบียนรับสิทธิ์ มีสิทธิ์เมื่อตอนเช้ามีอยู่ เก้าล้านสองแสนกว่าสิทธิ์นะครับ เมื่อตอน เจ็ดโมงเช้านะครับ โอเค เข้ามาดูปึ๊บ เลือกสำหรับประชาชนครับ ก็ตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างจริงๆนะครับ ผมเป็นสมมติขึ้นมา อันนี้เป็นเงื่อนไขต่างๆนะครับ ก็ลองอ่านดูแล้วนะครับ แล้วก็ยังไงก็ต้องติ๊กครับ แล้วก็กดยืนยันเพื่อที่จะลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้นะครับ โอเค อันนี้เป็นข้อมูลสมมติหมดเลยนะครับ นี่ก็คือเป็นนายปึ๊บ พิมพ์ชื่อลงไปเลยครับ นายมาดี โอเค นามสกุล ชื่อกลางไม่มีครับ มาเป็นนามสกุลก็เป็นอะไรเนี่ย มีดาแล้วกันครับ ถัดมาก็เป็น หมายเลขบัตรประชาชนครับ อันนี้ก็สมมุติครับ พิมพ์ขึ้นมา ตึ๊ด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  สิบสามหลัก พิมพ์มาเลยครับ เอ๊ะ กี่หลักนะครับ ตัวที โอเค แล้วก็เป็นเลขหลังบัตรประชาชน อันนี้ทุกคนจะมีอยู่ มันมีตัวภาษาอังกฤษด้วยนะ มีตัวเลขครับ พิมพ์เข้าไปเลยครับ อันนี้ก็สมมุติขึ้นมาอีกเช่นเดียวกัน นี่คือถ้าคนมีบัตรประชาชนพร้อมหรืออินเทอร์เน็ตเร็วเนี่ยแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วครับ ตึ๊ดๆๆเสร็จแล้วครับก็มาเลือกวันเดือนปีเกิดครับผม ในวันเดือนปีเกิดเนี่ยก็นี่ครับ ถ้าบัตรประชาชนมีวันเดือนปีเกิดก็ใส่ตามนี้เลยครับปี นี่เอาหนุ่มๆหน่อยครับปีสองห้าสี่สามปุ๊บเลือกเดือนครับแล้วก็เลือกวันเกิดครับผมวันที่เท่าไหร่ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ไอ้สำคัญนะครับเพราะว่าเบอร์โทรศัพท์เนี่ย ทางระบบเนี่ยจะส่งเลข โอ ที พี หรือวัน วัน โอ ที พี โอเคโอเคครับขอโทษทีครับมาเลยข้ามมานี้เลยครับ เลือกอาชีพนะครับ ปึ๊บเรียบร้อยครับลักษณะงานมีนายจ้างไม่มีโอเคครับ ประเภทของรายได้ก็น่าจะเป็นเงินเดือนค่าจ้างครับ ถัดมาก็เป็นในส่วนของรายได้หลัก ก็น่าจะเป็นเงินเดือนครับ นี่ก็เลือกฐานเงินเดือนนี่ผมก็เลือกนี่สองหมื่นเลยเป็นไงครับรวยครับ แล้วก็มาที่อาชีพเสริมไม่มีครับ แล้วก็เลือกลงทะเบียนครับ อันนี้เป็นข้อมูลสมมุตินะครับพอติ๊กปุ๊บมันก็ข้อมูลไม่ถูกต้องมันก็จะโชว์แต่ถ้าข้อมูลถูกต้องก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่จะมีเลข โอ ที พี หรือ one time password มาให้ก็คีย์เข้าไปเลย อันนี้ของผมเองทำเมื่อเช้านี้ครับคลิกตึ๊ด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 เข้าไป ปุ๊บเรียบร้อยแล้ว เสร็จสิ้นกระบวนความครับกลับสู่หน้าหลักได้เลยครับผม นี่เรียบร้อยแล้วครับ เสร็จแล้วครับแค่นี้ครับ